ครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้ผมก็พามาหายิงปลาครับผม มาเลาะเบิ่งหมายต้นสามสาครับ ครับ หมายครับ บ่ฮู้ว่ามื้อนี้จะมีตัวให้เบิ่งบ่ครับ เพราะว่าช่วงนี้ปลาก็มันเข้ายากแล้วครับผม หมายนี่ก็ฮอยคนมาหลายครับผม คนมาขึ้นหลายคือกันครับ ก็บ่ฮู้ว่าสิมีตัวให้เบิ่งบ่เด้อครับ นี่ครับ หมายงามๆ ครับ ตามมาลุ้นนำกันนะครับผม หมายงามอยู่ครับ แต่ว่าก็ฮอยคนขึ้นหลายกันครับผม ตามมาลุ้นกันนะครับ ว่าสิพ้อโตบ่ครับนี่ ฮอยคนขึ้นหลายครับ เบิ่งหมายกันครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เอา โดนครับ ชะโดใส่ตีนท้องนะครับผม มันจิบครับ ยิงบ่ทันครับ มันถอยลงครับ กลัวแต่จะบ่ถืกครับผม มันขึ้นทางใต้บ่ได้แนมครับผม มาลุ้นเบิ่งกันนะครับ ว่าสิตัวใหญ่ปานใด อยู่เลยครับ บ่ดิ้นเลยครับ ถืกกลางหัวที่นี่ครับ ครับ เห็นบ่ครับ มานั่งกะประมาณ 2 ชั่วโมงครับผม นึกว่าจะบ่เห็นปลาครับ ช่วงนี้ปลากะหายากแน่ครับผม บ่ค่อยเข้าครับผม กำลังยิงเมื่อกี้นี่ นี่กำลังยิงเมื่อกี้นี่ ตัวบ่ใหญ่ดอก ครับ หาเบิ่งกันครับ เดี๋ยวจะเอาปลาขึ้นมาเบิ่งครับผม ครับ ปลาขึ้นมาแล้วครับผม ครับ ประมาณโลนี่แหละครับ ช่วงนี้ก็หาตัวยากแน่ครับผม นี่ครับ ครับ หมายครับผม หมายงามอยู่ครับ ลงมานั่งเบิ่งก็ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ กำลังพ้อ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อครับผม สิหาคลิปใหม่มาให้เบิ่งครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ